คุณกำลังรอคอย One UI 8 อยู่ใช่ไหม ข่าวดีมาถึงแล้วสำหรับผู้ใช้งาน Samsung Galaxy หลายรุ่น One UI 8 อัปเดตล่าสุด จาก Samsung กำลังถูกปล่อยออกมาให้กับ Galaxy Z Flip 5 Z Fold 5 Series Galaxy S 23 และ Galaxy A55 กับ A35 อย่างเป็นทางการอัปเดตครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงการปรับปรุงธีม หรืออินเทอร์เฟซเท่านั้นแต่ยังมาพร้อมกับคุณสมบัติใหม่ๆ ที่จะทำให้ประสบการณ์การใช้งานของคุณเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญแต่ที่น่าสนใจคือมีบางรุ่น ที่ได้รับอัปเดตก่อนใคร และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของผู้ใช้อาจพลาดไป Samsung เริ่มต้นการปล่อย One UI 8 ออกมาให้กับ Galaxy Z Fold 5 และ Galaxy Z Flip 5 รุ่นปี 2023 ในปี 2024 โดยมีขนาดไฟล์ประมาณ 420 MB อัปเดตครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงการปรับปรุงธีม หรืออินเทอร์เฟซเท่านั้นแต่ยังมาพร้อมกับคุณสมบัติใหม่ๆ ที่จะทำให้ประสบการณ์การใช้งานของคุณเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญ เช่นการปรับปรุงระบบการแบ่งหน้าจอ Split Screen และการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานแบบ Multi Window ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ใช้รุ่น Z Fold รอคอยอยู่นานแล้ว แต่ที่น่าสนใจคือมีบางรุ่น ที่ได้รับอัปเดตก่อนใคร และนี่คือ สิ่งที่ส่วนใหญ่ของผู้ใช้อาจพลาดไป สำหรับซีรีส์ Galaxy S23 ที่ประกอบไปด้วย S23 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 Ultra และ S23 Fe ก็ได้รับอัปเดต One UI 8 อย่างเป็นทางการโดยมีขนาดไฟล์ประมาณ 470 MB อัปเดตครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการปรับปรุงธีม หรืออินเทอร์เฟซเท่านั้นแต่ยังมาพร้อมกับคุณสมบัติใหม่ๆ ที่จะทำให้ประสบการณ์การใช้งานของคุณเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญ เช่นการปรับปรุงระบบกล้อง และการเพิ่มโหมดการถ่ายภาพใหม่ๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ใช้รุ่น S23 รอคอยอยู่นานแล้ว แต่ที่น่าสนใจคืออัปเดตครั้งนี้ยังมีการปรับปรุงระบบ AI ที่จะช่วยให้การใช้งานมือถือของคุณสะดวกและ รวดเร็วขึ้นอีกมาก นอกจากนี้สำหรับ Galaxy A55 และ Galaxy A35 ก็ได้รับอัปเดต One UI 8 อย่างเป็นทางการโดยมีขนาดไฟล์ประมาณ 1 9 GB อัปเดตครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการปรับปรุงธีม หรืออินเทอร์เฟซเท่านั้นแต่ยังมาพร้อมกับคุณสมบัติใหม่ๆ ที่จะทำให้ประสบการณ์การใช้งานของคุณเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญ เช่นการปรับปรุงระบบการประหยัดพลังงาน และการเพิ่มโหมดการใช้งานใหม่ๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ใช้รุ่น A55 และ A35 รอคอยอยู่นานแล้ว แต่ที่น่าสนใจคือ อัปเดตครั้งนี้ยังมีการปรับปรุงระบบความปลอดภัย ที่จะช่วยให้ข้อมูลของคุณปลอดภัยมากขึ้น อย่างไรก็ตามข้อมูลเหล่านี้มาจาก Samsung บราซิลและยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจาก Samsung ประเทศไทยว่าอัปเดต One UI 8 จะถูกปล่อยในไทยเมื่อใดแต่ที่น่าสนใจคือ มีข่าวลือว่า Galaxy Tab S11 กำลังจะได้รับอัปเดต One UI 8 ในอนาคตใกล้ๆนี้ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของผู้ใช้อาจพลาดไป ดังนั้นหากคุณเป็นเจ้าของ Samsung Galaxy Z Flip 5 Z Fold 5 Series Galaxy S 23 Galaxy A55 หรือ Galaxy A35 อย่าลืมตรวจสอบการอัปเดต One UI 8 ของคุณให้เร็วๆนี้ เพื่อที่คุณจะได้สัมผัสประสบการณ์การใช้งานใหม่ๆ ที่ Samsung มอบให้แต่ที่น่าสนใจคือ คุณคิดว่าอัปเดต One UI 8 ครั้งนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานมือถือของคุณได้มากน้อยแค่ไหน ชวนให้คุณมาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้สิ